สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน ก่อนอื่นต้องขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับว่า เหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับผมเอาที่ดำปีมาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูครับท่าน จะเป็นปีพ.ศ.อะไรเอ่ยจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่ เราค่อยไปดูกันที่หลังนะครับท่านเพราะว่าตอนนี้ ผมจะพามาดูลักษณะของเหรียญก่อนครับท่าน อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะขอโทษพี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านครับคือ ทุกครั้งที่ผม พูดนี่ครับจะมีผิดๆถูกๆบ้างนะครับท่าน เพราะว่าผมเป็นคนพูดเร็วครับไม่ใช่ตั้งใจที่จะพูดนะครับแต่มันเป็นของมันเองครับ เป็นของกันเองคือพูดเร็วและพังทันทีเลยครับทุกครั้งทุกครั้งจะเป็นอย่างนี้ตลอดขอให้ พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านเข้าใจด้วยนะครับท่านไม่ใช่ว่าเบื่อหน่ายที่ไม่อยากจะดูคลิปของผมแล้วเท่าที่ผมสังเกตดูนี่คงเป็นอย่างนั้นแน่นอนครับท่าน ถ้าไปเปลี่ยนเป็นอย่างนี้บ่อยๆไปไปมาๆไม่มีใครดูแล้วก็ผมคงจะเลิกไปตามปริยายนั่นแหละครับท่าน ถ้ามันยังมี แต่ที่จะให้ผมรับซื้อเหรียญเนี่ยยังไม่ถึงเวลาครับผมรับซื้อแน่นอนครับเพราะมันใกล้ถึงเวลาเข้าทุกทีแล้วครับเก็บเงินใกล้จะพอแล้วครับท่าน เพราะว่าอาจารย์ไม่อนุมัติเงินให้ผมสักครั้งสักทีเลยครับท่านหลังจากที่รับซื้อตอนนั้นแล้ว เมื่อ 4-5 เดือนก่อน ท่านก็ได้ไปเยอะพอสมควรแล้วทีนี้ก็เลยไม่อนุมัติเงินมาให้ผมซื้ออีกครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องหาซื้อเองนะครับตอนนี้ใกล้ถึงเวลาเข้าซื้อทุกวันแล้วนะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่าน อดใจรอหน่อยนะครับรับรองซื้อแน่นอนนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญนี้ครับท่าน เป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีนะครับนี่คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองนะครับเนี่ย สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย สวยงามกันนะครับนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แต่เสียอย่างหนึ่งครับคือตัวหนังสือจะบางไปหน่อยครับท่านไม่นูนเหมือนกับพระเศียรเล็กครับ พระเศียรใหญ่นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้หมดนะครับท่าน มาดูขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับเหรียญนี้โอ้โหสุดยอดครับคมชัดแจ๋วมากเลยครับขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านสวยงามกันนะครับเนี่ย ไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยนะครับเนี่ย แต่ก็มีอยู่เหมือนกันครับว่าไม่มีก็ไม่ใช่ครับแต่นิดๆหน่อยๆครับท่านไม่มากมายอะไรครับท่าน มาดูด้านหลังครับเนี่ย ประเทศไทยครับ อักษรเบลครับ3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานี่นะครับท่านอักษรเบล4ตัวนะครับ สำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตา นะครับท่านพ.ศ. 2554ครับท่าน ส่วนตรงกลางนี่ครับติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับเนี่ยสำหรับปี2554เนี่ยอยู่ที่อันดับเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับท่านเปิดข้อมูลก่อนครับเมื่อกี้ลืมเปิดไว้ครับ ตอนนี้จะเปิดให้ท่านดูแล้วครับติดอยู่ที่อันดับที่9ครับของเหรียญที่หายากครับ2554นะครับท่าน อันดับที่9นะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับเหรียญ10 บาท พระเศียรใหญ่เนี่ย ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่3 ล้านเหรียญพอดีครับท่าน3 ล้านเหรียญพอดีเลยนะครับท่าน ในระดับ UNC เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละ300 บาทไปแล้วครับ ขยับขึ้นมาอีก50 บาทนะครับท่าน จาก250เป็น300 บาทไปแล้วครับท่านสำหรับปี2554นี่นะครับ สำหรับเหรียญนี้ผมรีวิวไปไม่รู้กี่รอบแล้วครับท่านแต่ว่าพศนี้นะพูดผิดครับ รีวิวไปรู้กี่รอบแล้วครับท่านยังมีคนสอบถามเข้ามาว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ก็3 ล้านเหรียญนั่นแหละครับท่านบางคนก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ท่านมีข้อมูลไหมแต่สำหรับผมมีข้อมูลผมเลยต้องกล้าพูดครับไม่งั้นผมก็ไม่กล้าพูดหรอกครับท่าน ถ้าพูดแล้วไม่จริงคนที่จะเสียคือผมครับไม่ใช่อื่นไกลเลยนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ60 ถึง 80 บาทนะครับท่านตามสภาพที่สวยงามนะครับตามสภาพที่ไม่บุบไม่บี้นะครับ จะต้องทำการล้างเรียบร้อยก่อนค่อยส่งไปให้เขาประเมินราคานะครับ